สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นะครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยแล้ววันนี้เหมือนเดิมเจอกันเหมือนเดิมเราไลฟ์สดผ่าน สาม ช่องทางฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube และที่สำคัญครับ เอ่อที่ผมรักที่สุดคือ Twitch นั่นเองนะครับ ยังไงผมฝากติดตาม iHAVECPU ได้ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU แล้วกันนะครับ เข้าเรื่องกันเลย มีของดีมาบอก มีโปรมา มีโปรโมชั่นดีๆ มาบอกทุกท่าน iHAVECPU X MERCULAR นะครับ iHAVECPU X MERCULAR ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนฮะ MERCULAR เนี่ย เป็น บริษัทที่จำหน่ายสินค้าจำพวก speaker หูฟัง ลำโพง gadget gaming gear คือเรียกได้ว่า MERCULAR เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นคู่แข่งของ iHAVECPU นะครับ แต่ว่าเป็น partner เป็นการทำงานร่วมกันนั่นเอง ดังนั้นถ้าใครเข้าเว็บ MERCULAR แล้วค้นคำว่า ถ้าใครเข้าเว็บ MERCULAR แล้วค้นค้นคำว่า iHAVECPU ลูกค้าจะเจอ iHAVECPU ใน MERCULAR นั่นเองนะครับ เราเป็น partner กัน I have MERCULAR นะครับ มีเครื่องคอมพิวเตอร์ขายเช่นเดียวกัน เครื่องคอมพิวเตอร์มาจากไหน iHAVECPU นะครับ ดังนั้นเนี่ย iHAVECPU X MERCULAR คือการที่เราได้ร่วมงานกันนั่นเองนะครับ และวันนี้สิ่งที่ผมจะมาบอกคือจะมาคือที่จริงแล้วผมโพสต์ Facebook ไปแล้วล่ะว่า MERCULAR นั้นแจกโค้ดลดมากสุดถึง สองพัน บาทนะครับ แจกสดโค้ดโอ้ยแจกโค้ดลดมากสุดถึง สองพัน บาท เมื่อซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ สามหมื่น ขึ้นไป ลด สองพัน นะครับ ถ้าไม่ถึง สามหมื่น ลด หนึ่งพัน นั่นเอง ดังนั้นมูลค่าโค้ดลดที่ผมจำได้เนี่ยที่ผมคุ้นๆเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น ถือว่าเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครอยากกดผ่าน MERCULAR สามารถที่จะกดผ่านได้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งซื้อทางเว็บไซต์ I have โดยตรง หรือว่า MERCULAR นะครับ เราจะทำภายในภายใต้มาตรฐานเดียวกันคือมาตรฐานของ iHAVECPU นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ ไม่ว่าจะสั่งส่งโดยสั่งโดย MERCULAR จะสั่งผ่าน MERCULAR หรือสั่งผ่าน I have ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างแล้วมันคือ iHAVECPU เป็นคนประกอบ เป็นคน คิว ซี เป็นคนทำทุกอย่าง เป็นคนส่ง เป็นคนรับผิดชอบบริการหลังการขายทุกอย่างนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือซื้อไปแล้วสบายใจได้ เพราะมันคือมาตรฐานเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับสเปคที่ผมจะแนะนำวันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเนาะนะครับ เสือสวิชนะครับ เข้าไปตรงนี้เราจะเห็นว่าแป๊บนึงนะ มันจะมีนี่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 ถ้าคุณเข้าเว็บ MERCULAR นะครับ คุณจะเห็นเลยว่าลูกค้าทุกท่านจะเห็นครับ ว่ามันจะมี iHAVECPU อยู่ นี่คือร้าน iHAVECPU ใน MERCULAR แต่ว่า MERCULAR ถามว่ามี iHAVECPU ไหมไม่เขาก็มีอย่างอื่นเยอะแยะเนี่ย หูฟัง Jabra Elite หูฟัง In-Ear ไร้สาย เมาส์ Logitech นาฬิกา Amazfit ทุกอย่างมีแบรนด์อะไรบ้างอะ Marshall อะไรเงี้ย Marshall Apple Logitech Klipsch นี่ iHAVECPU ก็มีอย่างนี้นะครับ เจ บี แอล HyperX Bose อะไรอย่างเงี้ยคือเขามีหมดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gadget พวกนาฬิกา พวก Garmin อะไรพวกนี้คือก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้ หูฟังไร้สายอะไรก็ได้ที่ iHAVECPU ไม่มีอย่างเช่นเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi อย่างนี้ ไฟเส้นอัจฉริยะ Philips Hue หลอดไฟอัจฉริยะ หูฟัง Over Ear หูฟัง In Ear หูฟัง True Wireless โอ้ยเยอะเยอะแยะไปหมด Headphone หูฟัง เจ บี แอล อะไรอย่างเงี้ยลำโพง speaker Fender Marshall อะไรอย่างเงี้ย เจ บี แอล Soundbar Klipsch Pioneer เจ บี แอล เงี้ยมีหมดนะครับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ มันจะมีครับ คลิกตรงนี้เลือกตรงนี้ฮะ iHAVECPU เราคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วอย่างที่ผมอธิบายไป เราก็จะเจอร้าน iHAVECPU นี่คือ iHAVECPU Official Store อยู่ใน MERCULAR นั่นเองนะครับ มันจะมีโปรโมชั่นอยู่ iHAVECPU X เอ่อ mercular dot com x iHAVECPU เซ็ตคอมเล่นเกม ลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แถมฟรีอะไรบ้าง แถมฟรีหมอนรองคอ iHAVECPU แถมฟรี Wi-Fi สำหรับ ห้าสิบ ออเดอร์แรก แล้วก็มีการเก็บโค้ด ตรงนี้คือประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้ฮะ ลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ เมื่อซื้อสินค้าต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และจะลดเพิ่ม สองพัน บาท เมื่อคุณช็อปสินค้าเกิน สามหมื่น บาท นั่นเอง นี่คือ Premium Gift ที่ผมแถมนะครับ มี มีอะไรนะ ที่รองคอ มีหมอนรองคอมูลค่า สามร้อยห้าสิบ มี Wi-Fi มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนี่คือทุกเครื่องก็สามารถที่จะลดได้อีกนะครับ ลดพันหนึ่งลดพันหนึ่งคือถ้าเกิน สามหมื่น ก็จะลดอีก สองพัน นั่นเองนะครับ คือทุกเซตอะทุกเซตจะลดหมดเลยนะครับ ทุกเซตหมดเลย แล้วอยากจะอัปเกรดทางไหน อัปเกรดเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถที่จะแชทคุยกับ ทางแอดมินของ iHAVECPU ได้เลยว่าอยากจะอัปเกรดนู่นนี่นั่น มันจะแบ่งเป็น gamer set streamer set อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มีหลายเซตมากนะครับ สามสิบ กว่าเซตนั่นเองเนาะ ถ้าใครอยากซื้อจอเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อผ่าน MERCULAR ได้ เดี๋ยวจะซื้อผ่าน iHAVECPU ก็ได้นี่คือ iHAVECPU Set ผมยกตัวอย่างเซตหนึ่งอย่างนี้ ไม่ใช่สิ อย่างนี้ เซต สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ไอ สามสิบ หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม แล้วการ์ดจอเป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Super RAM สิบหก กิก Computer by iHAVECPU อย่างนี้นะครับ ถ้าล็อกอินไปแล้วเราสามารถที่จะใช้โค้ดลดสูงสุดถึง สองพัน บาทได้ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ใช้โค้ดลดสูงสุดถึง สองพัน บาทได้ พอใส่โค้ดลดสูงสุดถึง สองพัน บาทปุ๊บเครื่องนี้จะเหลือแค่เท่าไหร่เองอะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอก สั่งซื้อผ่าน MERCULAR ได้ไหม ได้ การบริการหลังการขาย การประกอบ การจัดส่งโดย iHAVECPU ดังนั้น ไม่ต้องกังวลฮะ iHAVECPU Support เต็มที่ แล้วอยากได้อะไรเพิ่มเติม ซื้อคอมพิวเตอร์ไปแล้ว ซื้อพร้อม ซื้อพร้อมจอไปแล้ว ขาด ลำโพง ขาดหูฟัง หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ iHAVECPU ไม่มี ก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน MERCULAR ได้ทันทีนั่นเองนะครับสำหรับสเปคที่แนะนำวันนี้นะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มีคนสั่งมาแล้ว แต่ว่ามีการสั่งอัปเกรดมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูของแถมก่อน เสือสวิตช์กลับมานะครับ สำหรับของแถม อ่ะสำหรับของแถมตรงนี้ หมอนรองคอ iHAVECPU ตรงนี้นะครับ จะเป็นหมอนรองคอเอาไว้แบบเสือมันก็สวิตช์กล้องใหญ่ยี่มันจะมาบีบๆทำไม อ่ะ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นหมอนรองคอ iHAVECPU ตรงนี้จะมีโลโก้ iHAVECPU ก็คือสามารถที่จะแบบใส่ได้เลยอะไรอย่างนี้ได้เลย แสดงว่าเป็นของใหม่นะครับ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท ผมจะไม่แกะนะครับ เพื่อว่ามั่นใจว่ามันจะ clean มันจะสะอาดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราต้องสัมผัสกับคอนะครับ นี่คือหมอนรองคอของ iHAVECPU แล้วก็ Wi-Fi ไม่ได้เอามาใช่ไหม เอามา Wi-Fi อยู่ไหน อ๋อ Wi-Fi อันนี้นะครับ Wi-Fi ของ Mercusys นี่ฮะ เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ Wireless Nano ยู เอส บี Adapter นี่คือของ Mercusys แล้วก็ประกัน Synnex นะครับ หนึ่ง ปี นะครับ ประกัน หนึ่ง ปี นี่รองรับได้สูงสุดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิตครับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ฮะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ที่จริงแล้วเซตนี้มันไม่ได้แถมฮะ แต่ว่าผมเองก็จะแถมไปด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น เซตแต่จะก็แถมไปละ ห้าสิบ ออเดอร์แรกที่ลูกค้าสั่งผ่าน Mercular นะครับ ลูกค้าจะได้ข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลิแท้ นี่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ข้าวหอมมะลิแท้ตรามะปาง ไม่ใช่ตรามะปางหวานฮะ อันนี้จะเป็น I have star I have ซี พี ยู ตรงนี้เลยนะครับ ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษครับ ตรา iHAVECPU ครับ ผลิตจากข้าวเปลือกนาปีแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของ iHAVECPU อันนี้ให้ไปเลยนะครับ ราคามูลค่านี่ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ บวกหมอนรองคอ สามร้อยห้าสิบ จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยสี่สิบ ไม่ใช่ดิ หกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบ บวก Wi-Fi หนึ่งร้อยเก้าสิบ แปดร้อยสามสิบ ครับ นี่คือของแถมที่จะให้ไป นี่คือข้าวหอมมะลิฮะ ห้า กิโลกรัม จาก iHAVECPU ผลิตจากข้าวเปลือกนาปีแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาด ห้า กิโลมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็จะแถมไปด้วยนะครับ ห้าสิบ ออเดอร์แรกจะได้ข้าว ได้ Wi-Fi ได้หูฟัง ไอ้ไม่ผิด ได้ข้าว ได้ Wi-Fi ได้ หมอนรองคอนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไปเก็บโค้ดซะ เก็บยังไงเสือนะครับ เก็บตรงนี้ฮะ เราสามารถเก็บโค้ดเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถเก็บโค้ดลดเพิ่ม หนึ่งพัน ได้ ลดเพิ่ม สองพัน ได้นะครับ นี่ทุกเครื่องที่จำหน่ายใน Mercular เราลงลิงก์ไว้แล้วใช่ปะ เราลงผมลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยหรือว่าเราเข้าเราเข้า Mercular ตรงนี้เราเข้า Mercular ปุ๊บเราเจอตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เข้า แบรนด์ iHAVECPU ได้เลย มันจะมีเครื่องต่างๆ มากมายเยอะแยะเต็มไปหมด เลือกได้ตามงบประมาณครับ ตั้งแต่เครื่องละหมื่นสามยันเครื่องละโอ้ไปกี่หมื่นเนี่ยหลักหลายหมื่น หลักหกเจ็ดหมื่นและทุกสเปคเสือสเปคและทุกสเปคนั้นสามารถที่จะอัปเกรดได้หมดตามต้องการนะครับ นี่ฮะ ถ้าให้เลือกระหว่าง เอส เอส ดี เอช หนึ่งศูนย์ Elite กับ เอช สองหนึ่งศูนย์ ไอ ไอ ที เอ็กซ์ ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ โอ้โห มันคนละ คนละ segment กันนะครับ เลือกยากเลือกตามขนาดแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ผมมีเครื่องหนึ่งที่จะให้ดูกัน สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าลูกค้าอัปเกรดชุดน้ำไออัปเกรด sink ลมกับอัปเกรด power supply ครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม ฮะ นี่คือ Intel Core ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ ครับ ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ Base Clock Turbo สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ฮะ สี่ core แปด thread สี่ core แปด thread แรงประมาณไหน แรงประมาณ ไอ ห้า เอ้ยพูดผิด ไอ เจ็ด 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 ศูนย์ ศูนย์ ครับ ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ สี่ core แปด thread นะครับ สี่ core แปด thread เดี๋ยวผมจะเปิดผล test ให้ดูด้วย วันนี้คงไม่ได้ test เกมนะครับ แต่เล่นได้แน่นอนนะครับ ซี พี ยู ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ สี่ core แปด thread แล้วลูกค้าขออัปเกรดครับ เป็น Heatsink ระบายความร้อน นี่คือ Be Quiet Pure Rock Slim ทู ตัวนี้ถ้าอยากอัปเกรดจะไม่อยากใส่ Heatsink ธรรมดาใส่ Pure Rock Slim ทู ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ เรียกได้ว่าเอาส่วนลด หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทเนี่ย เอามาเพิ่ม เราจะได้ชุดพัดลมฟรีๆบ้างเถอะ อันเนี้ยแปดร้อยเก้าสิบ บาท นี่จาก Be Quiet Pure Rock Slim ทู นะครับ heat ไป สาม เส้น พัดลมขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตรหรือว่า เก้าสิบ มอมอ นั่นเองนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็นตัว Galax GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super ตัวนี้ แรม หก กิกฮะ เล่น Full เอช ดี ได้ทุกเกม เดี๋ยวผมจะเปิดผล test ให้ดูด้วยนะครับ หนึ่งหกหกศูนย์ Super ของใหม่นะครับ ประกัน สาม ปีเต็มนะฮะ แล้วก็ Power Supply จะเป็น Antec Atom ครับ Antec Atom บี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตัวนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดด้วยเพราะว่าเดิมๆแล้วจะเป็น เอฟ เอส พี ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ อันนี้ถูกอัปเกรดเป็น Antec Atom บี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze นะครับ นี่คือจะแถมไปด้วยนะครับ แล้วก็แรมจะเป็นเดิมๆอยู่แล้วคือ สิบหก กิก ตัวนี้คือ สิบหก กิก Dual Channel จาก Kingston ตัว Fury นะครับ ตัว Fury สิบหก กิก ผมใส่ สอง ตัวเป็น Dual Channel อยู่แล้วนะครับ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก สามารถอัปเกรดแรมที่มีไฟ อาร์ จี บี ได้ไหม ได้ สามารถเพิ่มความจุได้ไหม ได้ สามารถอัปเกรดได้ทุกอย่างเลย เปลี่ยนยี่ห้อได้ไหม ได้สุดแท้แต่นะครับ เมนบอร์ดนะครับ จะเป็นตัว เอช ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าในกรณี เอช สี่หนึ่งศูนย์ หมด ผมก็จะให้ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ไป ถามว่า เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ต่างจาก เอช สี่หนึ่งศูนย์ ยังไง โอ้โห พอสมควรเลยฮะ หนึ่งเลยปลดล็อกบัสแรมที่ สองเก้าสามสาม กลายเป็น สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ และที่สำคัญที่สุดคือนะครับรองรับ เอ็ม ดอท ทู เอ็ม เอ็ม อี และยิ่งไปกว่านั้นคือรองรับ Gen สิบเอ็ด โดยที่ไม่ต้อง Flash BIOS เพราะว่า เอช สี่หนึ่งศูนย์ นั้นไม่รองรับ Gen สิบ เอ้ยไม่รองรับ Gen สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ นี่คือเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นตรงนี้ ถามว่าอัปเกรดเป็น บี ห้าหกศูนย์ หรือว่า แซด ห้าเก้าศูนย์ ได้ไหมอัปเกรดได้นะครับ แรมสูงสุดทั้งหมด สอง แถวใส่ได้ความจุทั้งหมด หกสิบสี่ กิกนะครับสำหรับเซตนี้นั่นเองเนาะนี่คือคร่าวๆที่ผมเอามาให้ดูนี่คือโค้ดแรกนะครับ นี่คือเครื่องแรกในราคา สามหมื่นสี่ พันเก้าร้อย บาท ถ้าใช้โค้ดส่วนลด ลดอีก สองพัน เหลือ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รีบไปกดกันซะนะครับ รีบไปกดกันซะ ตรงนี้นะครับ กดตรงไหนกดตรงนี้ครับ เสืออีกรอบหนึ่งนะครับ กดตรงนี้เข้า Mercular เข้าพิมพ์ค้น iHAVECPU ครับ แล้วก็กดเก็บโค้ดเพิ่ม ลดเพิ่ม หนึ่งพัน ลดเพิ่ม สองพัน นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องได้เลยว่าอยากได้เครื่องไหนครับ อย่างนี้เนาะ โค้ดมีจำกัดนะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ อ่ะ สามหมื่น กว่าบาท แล้วก็แถม สาม อย่างที่ผมบอกไป คือ Wi-Fi หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต แล้วก็หมอนรองคอ หมอนรองคอคืออันนี้ หมอนรองคอ iHAVECPU แล้วก็ข้าวสาร ห้า กิโลกรัม ของ iHAVECPU เช่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยของแถมก็โอเคนะ ไม่ไม่แย่นะ แล้วจะมีโค้ดส่วนลดอีกนะครับ คราวนี้ผมลองจะเปิดผล test ให้ดูฮะ วิธีการค้นผล test ง่ายๆเลยครับ วันนี้เลยไม่มีเวลาได้ test เลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเล่นได้อยู่แล้ว ผมเคยทดสอบไปแล้วเครื่องนี้นะครับ สิบ หนึ่งร้อย เอฟ เราก็พิมพ์ ซี พี ยู ลงไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราพิมพ์พิมพ์ ซี พี ยู ลงไป สิบ หนึ่งร้อย เอฟ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ การ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Super เห็นไหม เราก็จะเห็นครับว่ามันจะแรงประมาณไหน อย่างเช่นอันนี้แป๊บนึงนะ ขอดูก่อนนะ นี่คือร้อยเฟรมไม่ใช่ นี่ไง อย่างนี้ฮะ เซตสามหมื่นกว่าแรงประมาณไหน มันจะมีผล test บอกอยู่ทั้งหมดนะครับ อย่าง Fortnite นี่ แปดสิบ เฟรมนะครับ มันไม่มีเกมบอกเหรอ มันจะมีบอกอยู่ ผมลงลิงก์ เดี๋ยวพี่ลงลิงก์ให้แล้วกันนะครับ มันต้องมีเซตที่มันบอกอยู่สิ เนี่ย สิบสี่ เกม อย่างเงี้ยอ่ะ ไอ สามสิบ หนึ่งร้อย เอฟ หนึ่งหกหกศูนย์ Super Test in สิบสี่ เกม อย่างเงี้ย ก็จะบอกอยู่นะครับ Cyberpunk อย่างเงี้ย ก็ประมาณกี่เฟรมอ่ะ ห้าสิบ หกสิบ เฟรม Horizon Zero Dawn หกสิบสี่ เฟรม Red Dead หกสิบหก เฟรม นะครับ อย่างเงี้ย มันจะมีเฟรมบอกเล่นได้อยู่แล้ว Mafia Definitive Edition อย่างเงี้ย Death Stranding อย่างเงี้ย เก้าสิบ เฟรม อะไรอย่างเงี้ย Need for Speed Heat หกสิบ เฟรม นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ Resident Evil สาม ดูเป็นแนวทางนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม Shadow of the Tomb Raider นะครับ แปดสิบห้า เฟรม Crysis Remaster หกสิบ เฟรม Warzone ร้อย เฟรม นะครับ หนึ่งร้อย เฟรม โดยประมาณ พับ จี หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเฟรม นะครับ Fortnite ก็นู่นนี่นั่น ก็คือเล่นได้อยู่แล้วในงบประมาณ สามหมื่น กว่า ก็สามารถที่จะเล่นได้ตามที่ผล test ใน YouTube เขาบอกเลยแล้วกันนะครับ วันนี้พี่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้มีเวลา test นะครับ เพราะว่าส่วนลดนั้น ได้ข่าวว่ามีแค่ สาม วันนี่เนาะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับ ส่วนลด หนึ่งพัน บาท ต่ำกว่า สามหมื่น เอาง่ายๆ สรุปง่ายๆ คือส่วนลด หนึ่งพัน บาท ต่ำกว่า สามหมื่น ส่วนลด สองพัน บาท ในกรณีที่ซื้อมากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดได้หมดตามต้องการนะครับ ฝากไว้ด้วยฮะ กับ iHAVECPU X MERCULAR ลดเพิ่ม หนึ่งพัน ลดเพิ่ม สองพัน แล้วก็ของแถม สาม อย่างทั้งข้าวทั้งหมอนรองคอทั้ง ยู เอส บี Wi-Fi เลือกสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ MERCULAR นะครับ MERCULAR แล้วก็ค้น iHAVECPU ทุกอย่างการันตีโดย iHAVECPU ประกอบโดย iHAVE บริการหลังการขายโดย iHAVE ทุกอย่างจัดทำโดย iHAVECPU ทั้งหมด แต่ลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน MERCULAR ได้นั่นเองนะครับ ฝากโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด่นๆ เด่นๆ ของ MERCULAR ไปด้วย แล้วครั้งหน้าถ้าผมมีโปรโมชั่นอะไรนะครับ หรือมีหรือที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจติดต่ออะไรตรงไหนเนี่ย สามารถที่จะสอบถามแอดมินของ iHAVECPU โดยที่แฟนเพจอันเนี้ย Facebook เนี้ย หรือว่า ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU ได้หมดทุกช่องทางแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นสเปคอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ